สวัสดีครับ สื่อเวียดนามกล่าวถึงฟุตซอลทีมชาติไทย กองหน้าระดับโลกของไทยกลับมา ทีมฟุตซอลเวียดนามระมัดระวังมากขึ้น สุภวุฒิเถื่อนกลางกองหน้าหมายเลขหนึ่งของฟุตซอลไทยมานานกว่าทศวรรษ เพิ่งคว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมในการแข่งขันฝึกซ้อมเตรียมลุย รอบชิงชนะเลิศฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียและฟุตซอลชิงแชมป์โลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสี่ ในตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ทีมเจ้าบ้านไทยพบกับออสเตรเลียอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันฟุตซอลกระชับมิตรนานาชาติ ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในรอบคัดเลือกเนื่องจากโค้ชมิเกล โรดิโกทดสอบผู้เล่นตัวจริง ทีมฟุตซอลไทย พ่ายแพ้ไป สามต่อสี่ อย่างกระทันหัน ในตอนนั้นทั้งสามคนหลัก จิรวัฒน์สอนวิเชียร อภิวัฒน์แจ่มเจริญ และโดยเฉพาะสุภวุฒิเถื่อนกลางไม่ได้เข้าร่วม แต่เมื่อเจอคู่ต่อสู้อีกครั้งในนัดชี้ชะตาของทัวร์นาเมนต์ โค้ชมิเกลก็ใช้ดาวเด่นทั้งสามดวงข้างต้น สุดท้ายไทยก็ชนะไปด้วยสกอร์ เก้าต่อสอง อย่างแข็งแกร่ง โดยสุภวุฒิทำแฮตทริกได้ นอกจากคว้าแชมป์กับทีมชาติไทยแล้ว ผู้เล่นที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นี้ ยังได้รับตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วย สุภวุฒิไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับผู้ชื่นชอบฟุตซอลชาวเวียดนาม เพราะเขาคือหนึ่งในเทพเจ้าที่ทำประตูใส่สโมสรและทีมฟุตซอลเวียดนามเป็นประจำ ความเชี่ยวชาญของเขา สุภวุฒิก้าวสู่ระดับโลก โดยเล่นในทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศสเปน อิหร่าน และญี่ปุ่น ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กองหน้าชาวไทย ได้รับเกียรติให้คว้าตำแหน่งผู้เล่นฟุตซอลยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย โดยคว้าแชมป์เอเชียนฟุตซอลคลับ สองครั้ง ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกเหนือจากนี้เขายังได้รับตำแหน่งบุคคลและกลุ่มหลายรายการในทัวร์นาเมนต์อื่นๆ ในญี่ปุ่นไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การกลับมาของสุภวุฒิที่มีฟอร์มสูงอย่างต่อเนื่องทำให้แฟนฟุตซอลชาวไทยรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นในการเดินทางเพื่อค้นหาตั๋วไปฟุตซอลชิงแชมป์โลก สอง พันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ขณะเดียวกันจะกลายเป็นความท้าทายที่ไม่มีใครเทียบได้ รวมถึงทีมฟุตซอลเวียดนาม เพราะทั้งสองทีมจะเผชิญหน้ากันในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน และอาจมีความหมายเพื่อจะแข่งขันกันเพื่อชิงตั๋วเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศของสนามระดับทวีป ตรงกันข้ามกับความดีใจของไทย ทีมฟุตซอลเวียดนามเผชิญความกังวลเมื่อกองหน้าหมายเลขหนึ่ง เหงียนมินตี ได้รับบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าขาด และพลาดรอบสุดท้ายของฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ โค้ชดิเอโก้ กุสตอซี่ มีการทดสอบผู้เล่นอย่างต่อเนื่องเพื่อทดแทนมินตี ผ่านการแข่งขันฟุตซอลกระชับมิตรระดับนานาชาติ สื่อเวียดนามกล่าวถึงการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ว่า เวียดนามอยู่กลุ่มเดียวกับไทยและจีนในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ทีมเวียดนามอยู่กลุ่ม เอ โดยมีไทย จีน และเมียนมา เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจมาก โดยเมียนมาคือทีมที่อ่อนแอที่สุด และถือเป็นทีมบ๊วยที่ไม่มีหวังลุ้นตั๋วเข้ารอบต่อไปมากนัก ไทย เวียดนาม และจีนที่เหลือล้วนมีความสามารถในการแข่งขันเพื่อผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับสูงสุดในกลุ่มนี้ในฐานะประเทศเจ้าภาพ พวกเขายังได้ตำแหน่งรองชนะเลิศสองครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถัดมาจีนได้อันดับที่สี่ สองครั้งในทัวร์นาเมนต์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาฟุตซอลจีนไม่ได้สร้างความฮือฮามากนัก ตรงกันข้าม ทีมเวียดนามมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และยังรั้งอันดับสี่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกด้วย การแข่งขันระหว่าง สาม ทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และจีน จึงมีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก ส่วนกลุ่มอื่นๆก็ควรค่าแก่การรับชมเช่นกัน กลุ่ม บี อุซเบกิสถานจะพบกับอิรัก ออสเตรเลีย และซาอุดิอาระเบีย กลุ่ม ซี ญี่ปุ่นจะทำการป้องกันแชมป์ โดยมีทาจิกิสถาน คีร์กิสถาน และเกาหลีใต้ ในกลุ่มนี้ญี่ปุ่น ซึ่งคว้าแชมป์มาแล้ว สี่ ครั้ง คาดว่าจะคว้าตั๋วเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้อย่างง่ายดาย ในกลุ่ม ดี ทีมที่คว้าแชมป์ สิบสอง สมัย อิหร่านจะพบกับคูเวต บาห์เรน และอัฟกานิสถาน ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประเทศไทย มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบหก ทีม แบ่งเป็น สี่ กลุ่ม สอง ทีมอันดับแรกในแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศต่อไป ทั้งนี้ สี่ ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศจะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ทันที แต่กรณีอุซเบกิสถานในฐานะเจ้าภาพฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ทีมที่แพ้ในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ทั้ง สี่ ทีมจะได้สิทธิ์ลงเตะในรอบเพลย์ออฟ เพื่อหาอันดับ ห้า ผ่านเข้าไปเล่นในฟุตซอลโลกต่อไป ทั้งนี้ทีมชาติไทยเคยไปฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว หก สมัยติดต่อกันในปี สองพัน สองพันสี่ สองพันแปด สองพันสิบสอง สองพันสิบหก และ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยจบที่รอบแบ่งกลุ่มใน สาม ครั้งแรก ก่อนเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายใน สาม ครั้งหลังสุด ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ